จารึกที่พบในเมืองศรีเทพที่อ่านและแปลแล้วทั้ง10หลักมีรายละเอียดดังนี้ 1. จารึกเมืองศรีเทพ อักษรปัลลวะภาษาสันสกฤต พุทธศตวรรษที่ 12 วัสดุหินทราย กล่าวถึงธิดาของฤาษีเนื้อความไม่ชัด ทรัพย์และธรรมเหล่าใดอันท่านกล่าวแล้ว ธิดาของฤาษีนั้นไม่กระทำ เขาเป็นผู้รู้ความรุ่งเรืองทั้งสิ้น อันใดของผู้มี อันตนปกครองไว้แล้ว อันผู้เป็นใหญ่กว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้มีประโยชน์กระทำอยู่ บุญความดี ผู้เป็นใหญ่ปาละทั้งสอง เป็นผู้ประกอบด้วยคำสัตย์และความกรุณา 2. จารึกบ้านวังไผ่ อักษรปรวะ ภาษาสันสกฤต พุทธศตวรรษที่ 12 วัสดุหินบะซอล ประกาศการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง ในปีรัชสมัยแห่งศักราช อันเป็นวันขึ้น8ค่ำ พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดผู้เป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าปิติวีนทรวรมัน ผู้เป็นใหญ่เสมอกับพระเจ้าศรีภววรมัน พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นเป็นผู้มีคุณธรรมแผ่ไปในทุกทิศ ผู้มีปัญญาอันฝึกอบรมมาดีแล้ว ผู้มีความยินดี ผู้มีเกียรติยศแผ่ไปในทุกทิศ ผู้มีอำนาจอันเป็นที่เกรงกลัวของศัตรูเมืองใกล้เคียงทั้งหลาย ได้สร้างศิลาจารึกไว้ในโอกาสที่ขึ้นครองราชย์ของพระองค์ 3. จารึกเยธัมมาเมืองศรีเทพ อักษรปรวะ ภาษาบาลี พุทธศตวรรษที่ 12 วัสดุหิน คาถาในพระพุทธศาสนา พระมหาสมณเจ้าทรงมีพระวาทะอย่างนี้คือ ตรัสธรรมที่มีเหตุเป็นแดนเกิด อันหนึ่ง ตรัสเหตุของธรรมเหล่านั้น ตรัสความดับของธรรมเหล่านั้น และตรัสอุบายเป็นเหตุดับของธรรมเหล่านั้น 4. จารึกบนฐานประติมากรรม อักษรปัลลวะ ภาษาบาลี พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 วัสดุหิน คาถาในพระพุทธศาสนาหินยาน ขอจงเป็นไปเพื่ออันกระทำที่สุดแห่งกองทุกนี้ เองธรรมที่อาศัยปัจจัยเกิดขึ้นย้อนไปย้อนกลับ 5. จารึกโบราณสถานหมายเลข 0996 อักษรปัลลวะ ภาษาบาลี พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 วัสดุหิน บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ดับเวทนา เพราะดับเวทนา ตัณหาก็ดับ ปัจจัยชรามรณะโศกลำพันธ์ทุกข์เสียใจ 6. จารึกบนพระพิมพ์ หลังปัลลวะ จีน ภาษาสันสกฤต พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 วัสดุดินเผา เนื้อความไม่ชัดเจน หน้าโลกสันตติวงศ์ ด้านหลังภิกขุเหวินเสียง 7. จารึกบนพระพิมพ์ดินเผาบ้านหนองสวง หลังปัลลวะ อักษรหลังปัลลวะ ภาษาสันสกฤต พุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 วัสดุดินเผา เป็นการถวายบุญ จารึกค่อนข้างลบเลือน จึงอ่านจับใจความไม่ได้ชัด ลักษณะเป็นภาษาสันสกฤตที่ใช้ภาษามอญเป็นการถวายอุทิศส่วนกุศล 8 จารึกบ้านหนองไม้สอ อักษรขอม ภาษาขอม พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 วัสดุหิน กล่าวถึงนามพระสเตรนและบริวารหญิง3คน 9 จารึกปางสองพี่น้อง2อักษรขอมภาษาสันสกฤต พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 วัสดุหิน จารึกมีสภาพชำรุดมาก ไม่สามารถแปลความหมายได้ 10 จารึกปางสองพี่น้องหนึ่งอักษรขอม ภาษาสันสกฤต พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 17 วัสดุหิน บทสโลกอ่านได้พยางค์เดียวจึงไม่สามารถอ่านทราบความได้